นี่นะครับ ทีมงาน เครื่องดูดใบนะครับเครื่องดูดใบเนาะ ดูดทีมหนึ่งมีสามคนนะครับทีมหนึ่งมีสามคน แล้วก็จะมีบินทั้งนี้ดูดนะครับ ดูดจากท่อนี่นะครับนี่ เข้ามาในหูนี่นะครับมันจะมีข้างใน เดี๋ยว เบิ่งนายแบบนะครับ จะมีนายแบบ เนาะ แต่นายแบบผู้หนึ่งดำกว่าหมู่ครับเพราะว่า แดดเผาจังหน่อยหนึ่ง ก็ใส่เครื่องสูบน้ำเฮาทั่วไปนี่แหละครับเนี่ย แบบเครื่องสูบห้ามเฮาทั่วไปบ้านเฮานี่แหละ
ยี่ห้อหยังนี่ครับ
ใส่ละยี่ห้อยี่หม่องใดล่ะ
นี่เด้
นี่นะครับนี่มีหอยโข่งนะครับพ่วงกับเครื่องสูบน้ำนะครับ เขาไม่ได้เขียนยี่ห้อ เขาเขียนตั้งแต่ว่าอันตราย นะครับ นี่นะครับง่ายๆนะครับ มีเครื่อง Honda พ่วงหอยโข่งก็ดูดได้
นี่นี่หัวหน้าเบิ่งวิธีประกอบนี่
อ่าเอาเบิงเบิงเบิงนะครับเวลาดึงเข้าไปนะครับดึงเข้าหากันนะครับ แล้วก็จะมีการนี่ครับมีหม่องเกาะเห็นไหมครับเกาะระหว่างรถสองคันพ่วงติดกันนะครับดึงเนาะ มาติดเครื่อง ระหว่างร่องเขาก็จะใส่นี่นะครับตัวดึงนะครับ เนี่ยใส่ใส่เสียกนี่ดึงนะครับให้ร่องมันกว้างขึ้นนะครับ จะดึงเป็นช่วงๆครับ สามสี่ เซนนะครับเพื่อให้เปิดร่องให้มันกว้าง เพื่อเขาจะได้ดูดได้ง่ายขึ้นเนาะ นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นร่องปกติ อันมันจะติดนะครับก็เลยต้อง ใช้ดึงนะครับ โดยใส่ เขาเอิ้นบันจี้โคดบ่ครับหรือว่า สายยางนะยางหัดของบ้านเฮานั่นนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งการดูดนะครับ เดี๋ยวเครื่องเข้ามานะครับ นี่นะครับจะเสียงดังหน่อยเดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ ว่าการดูดดูดแบบไหนนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ใส่ท่อหนาแปดนิ้วนะครับแปดนิ้ว เครื่องจะดังหน่อยนะครับ นะครับ ผู้หนึ่งลากผู้หนึ่งดูดนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เริ่มนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวให้เบิ่งทั้งหลังนะครับ ตอนนี้ประกอบเข้าร่องไม้แล้ว เดี๋ยวถ่ายทั้งหลังให้เบิ่งนะครับว่ามันเปิดต้นเปิดอย่างแบบไหนนะครับ จะฝุ่นหน่อยนึงนะครับ พอมันลมมันแห้งนะครับเครื่องดูดฝุ่น นะครับเร่งเครื่องแห้งแล้วก็ดูดแห้งนะครับใส่ท่อหน้าแปดนะครับดูด ก็เบิ้งทั้งหลังนะครับ ฝุ่นจะหลายหน่อยนึง นะครับ ดูดผ่านไปแล้วก็จะแปลนเลยนะครับ มาครับ ไอ้คันที่ผมว่าหัน มันก็จะกางต้นออกนะครับเพื่อบ่ให้ บ่ให้ต้นมะกอบินกอไม้นะครับมันจะได้บ่ มันจะได้บ่ลอยออกนะครับบ่จะบ่ลอยออกนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับประมาณโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของใบ จะหายนะครับ คือเวลานั้นเขาจะใส่เครื่องเป่าฝุ่นจะบ่ได้เป่าหลายนะครับเพราะว่าดูดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังนะครับ นี่นะครับมาเบิ่งก้อนดูดนะครับที่นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งก้อนดูด จากเครื่อง เครื่องเป่าเป่ารวมกันนะครับ นี่คือร่องที่บ่ทันได้ดูดนะครับเบิ่ง เต็มๆแบบนี้นะครับ อ่าเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งนะครับคุณใบหนานะครับ ก็พอมาเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งเนาะเห็นไหมครับ อันนี้คือร่องที่ดูดแล้วนะครับ นี่อีกร่องหนึ่งนะครับเขาดูดร่องเป็นร่องนะครับเห็นไหมครับ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ ซอยได้เยอะนะครับ กับการเวลาเป่ารวมครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวจะอัปเดตการเป่ารวมครั้งสุดท้ายเบิ่งนะหลังจากปั้นต้นนะครับ อันนี้มาเบิ่งนะครับมาเบิ่งบินเป่านะครับ นี่บินเป่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นโล่งๆเนาะ เป็นโล่งๆนะครับเบิ่งให้เบิ่ง ชัดๆแล้วเขาก็จะมีนะครับมี ยาวมาสั้นนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวที่ ตัวที่เขาออกแบบนะครับโดยใส่ไม้อัดเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่นะครับ โดยใส่ไม้อัดนะครับ เฮ็ดมือจับนี้มืออย่างอย่างดีนะครับ แล้วก็ปิดเทิงนะครับ ปิดเทิงนี่จะมีเหล็กนะครับ เหล็กตัวเนี้ยให้มันโกงเพื่อดันต้นออกนะครับเห็นไหมครับ นะครับมีฝาปิดทั้งเทิง นะครับ เฮ็ดเพื่อสะดวกในการยกนะครับยกง่ายเห็นไหมครับมีมือจับมีอย่างนะครับมีดันต้นออกนะครับ เพื่อบ่ให้เขามาซนนะครับ เพื่อบ่ให้เขามาซนกับไอ้ ไอ้ตัว บินของเฮานี่นะครับเพราะว่าถ้าซนเรามันก็จะปลิวออกจังซี่นะครับ เดี๋ยว จะมีงานตัดต้นตัดน้ำก้นนะครับ มันก็จะตัดยากเนาะนี่ก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเฮาก็เฮ็ดหูระบายอากาศนะครับถ้าบ่เฮ็ดหูระบายอากาศนะครับอากาศมันจะตีวนกลับออกไปหาคนดูดนะครับหาเครื่องดูดเนาะ เฮาก็ นี่นะครับ ซึ่งเฮาดัดแปลงจากบินที่มีอยู่แล้วนะครับเราเฮาหาเครื่องดูดได้แล้วก็มาออกแบบใส่กับบินที่ของเฮาที่มีอยู่นะครับของที่มีอยู่ ก็ นะครับประมาณนี่ก็จะ ประมาณนี้นะครับ มาเบิ่งการเปลี่ยนบินนะครับเบิ่งการเปลี่ยนบินนะครับเฮ็ดคนเดียวนะครับ เห็นไหมครับการถอดประกอบ ของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ การถอดประกอบ เฮ็ดผู้เดียวนะครับบ่ได้บ่ได้หนักนะครับเขาออกแบบให้เฮ็ดง่าย ยกง่ายถอดง่ายนะครับ มีสามชิ้นนะครับ เห็นไหมครับมีสามชิ้น ถอดหน้าเราถอดหลังนะครับ นะครับมีสามชิ้นเท่านั้นเองนะครับ เฮ็ดให้ง่ายที่สุดนะครับ นี่นะครับพอถอดออกก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ใบที่เขาดูดไปก็จะเต็มแบบนี้นะครับ การทุกอย่างเฮ็ด งานใส่คนหน่อยนะครับใส่เครื่องจักรเป็นส่วนมากนะ โดยประมาณนะครับ นี่คือต่างประเทศเฮ็ดนะครับ save save คนแต่ได้งานเยอะนะครับ นะครับเห็นไหมอันนี้อันนี้ที่ผ่านมาอันนี้ด้านหลังที่ถอดออกแล้วเห็นไหมครับเนี่ย หนาตึ๊บเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ทางที่ดูดเข่ามันจะโกนยงโบงสินะครับ เห็นไหมครับเพราะว่าเครื่องดูดมันจะดูดไปทางหลังหมดนะครับเพื่อท่อน ก็ นะครับก็ ก็จะมาเตรียมพร้อมไปนะครับ มีสองชุดนะครับเอาชุดหนึ่งดูดเข้าไปอีกคนหนึ่งก็เตรียมชุดหนึ่ง
คนมาเต็มปอดเจ้าตี
นะครับ เอาเหตุสองชุดนะครับเพื่อสะดวกนะครับ พอคนสองคนนี่ทั้งลากรถทั้งดูด แล้วอีกคนหนึ่งนะครับจะเกาะนะครับ เป็นคนเกาะนะครับใส่ยางเกาะเพื่อเปิดร่องพร้อมกับเอ่อ set up บินไม้ล้อนะครับ เวลานั้นเอาออกมากับคนหนึ่งกับ set up ล้อจังซี่นะครับเปลี่ยนกันนะครับสามคนเปลี่ยนกันคนลากคนดึงคนหยังนะครับเปลี่ยนกันทุกคนเปลี่ยนกันหมดนะครับ นะครับ นี่คือเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นี่ให้เบิ่งนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับประมาณนี้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงานอื่นต่อเนาะ